เออกูอยากอยู่กับมึงนานๆเพื่อนกูไม่อยากมึงรีบไป อย่างน้อยมึงนอนสัก6 ชั่วโมงกูจะดีใจไอ้เหี้ย กูเจอใครวะเนี่ยออกลากวินดีเนียเหรอ
แล้วกูเดินไปไหนเนี่ยกูแค่สลับหน้าจอไปดูเซเว่นไนท์แป๊บเดียวเอง
กวิน <laughs>
เซเลน่าเหรอ
นั่นเนี่ย แม่สาวน้อยคนนี้ อะไรสาวน้อยทำอะไรทำ <laughs> กูสู้มึงไม่ได้ต้นเกม กูทำอะไรไม่ได้เลยตัวกู
ไม่ทันพอแล้วเซเลน่ากัดน้องอยู่ ในพุ่มในพุ่ม
โอ้ยเรียกโดนกูด้วยไอ้สัตว์
อันนั้นคือต้องหลบใช่ไหมไอ้ท่านั้นน่ะไม่งั้นจะโดนสตันใช่ไหม
หลบหลบติด stun ติด stun ไอ้ทางมันตี มันมี
โอเค
ได้ปะไม่ได้หรอ
หมา
ป่าเขาจบล่างฮะ
อย่าเหยียบนะ
เป็นแถบใช่ไหม
เป็นแถบ
เปิดแมปได้ด้วยเหรอน่าเกลียดว่ะ
แล้วมันจะติดสัญลักษณ์เซเลน่าไว้ถ้าเกิดเซเลน่าแปลงร่างแล้วสไลด์อ่ะมันจะสไลด์ได้อีกโดย no cooldown ถ้าเกิดมันมีติด stack บนหัวเราแล้วก็จะสไลด์ไปสไลด์มาอย่างนั้นอ่ะ โอ๊ยกูโดน
โอเค เขาเวลสี่ละ
เซเลน่าลงเหรอ
ลงแต่เขายังไม่เวลสี่อ่ะ
จริงๆเซเลน่ามีแค่สอง skill
ก็หรอจริงเด็
แปลงร่างไม่จำเป็นต้องเวลสี่มันแปลงได้ตั้งแต่ต้นเกม
กำลังไปด
แล้วเซเลูน่าเวลสองก็ถือว่า
ต่อ
full combo แล้ว
โอ้ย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 เฮียโอ้ยโอ้ยโดดโอ้ยโดดธาตุตีหัวควยเฮียนี่มึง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 แม่งมึงแม่งไอ้เฮียโอ้ยเอ้ย เฮ้ย ไม่รู้เขาตีเต่าอยู่เปล่านะ เขาถามไม่ช่วยหรอ thank you เพื่อน เนี่ยกูโดนอันตีแม่ง ส้นตีนมากอันตี
กำลังขึ้นไป กำลังไปดับมั่นเซเลน่าแป๊บนึง
ตาย ตายสวย
เขาเผาได้ป่าเขาตาย
แป๊บเดี๋ยวสักครู่
กูโซโล่ได้ปะต่อยต่อยไปเรื่อยมันก็ฆ่าได้เอง
นี่ต่อยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง ขอรีบเคลียร์ ได้ปะเอาลงมา
เดี๋ยวตายนะ
โอ๊ย ได้ไอ้นี่อันติละอีนี่อันติละ ตายสวย
ตันเซเลน่าได้นะ พี่ทายตายแน่
ไม่ตามไม่ตาม รอดอ่ะโอ้ยสวย
คิดว่าเขาจะให้ฉันปะ โทษทีเซเลน่าฉันก็เล่นเซเลน่าเหมือนกันฉันรู้ skill เธอ
มึงเหี้ยนะ มึงจะเอาใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่มึงจะเอาใช่ไหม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 ไอ้เหี้ย ลูกอีช่างดักจริงอีดอก <laughs> แล้วกูก็โดนแม่งดัก3 ทีติดแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยป่าเข้ามา รู้ว่าเพื่อน ป่าเขาอยู่บน โอ้ย ฮะ skill แช่แข็งใครอะ
แถบน้ำแข็งของใครวะ
น่าดิงงกัน
ของไอ้บ้าเหรอ
ไม่รู้
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องไปเอาทีเฉยโอ้
ฉันติดเซเลน่าทีหนึ่งแล้วแม่งเปลี่ยนเป้าหมายมาฉันหมดเลยวะ กำลังไปพี่ทายเราแบบ
โลบเขาอยู่บน
เขาขึ้นไปหมดแล้วแล้ววะ
ขึ้นหมดอ่ะ
โอ้ยเชี่ยชิบหายแล้วมากลางดง ชิบหายละ เชี่ยเอ้ยโทษ สวย
อีเซน่าอีเหี้ย มันวางเปิดพุ่มแล้วมันก็ยิง stun มาเลยแล้วมันก็สไลด์มามันแบบ ฉันอยากจะฆ่าเธอจริงๆอะไรเงี้ย
ตายยอดเยี่ยม เฮ้ย
โอ้ยป่าฝั่งนู้นแรงมาก
จริงเห็นด้วย
หมาป่าสายฟ้า
เห็นด้วยเลย
หมามันกระโดดกัดสตันได้ด้วยนะเว้ยน่าเกลียดเกิน
พี่ทายเคลียร์แถบหน่อยดิ
อันนั้นอะไรกับดักนิดาลีเหรอถ้าเดินไปเหยียบอะสตันโอเค
ใช่ใช่ใช่ พอนี้ก็โดนมาละ <laughs> โคตรเหี้ยเลย
ตายไปเลย
นี่ขนาดยังไม่มี collector เนี่ย มีแล้ว
30 stack
โอ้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 กูโดน stun
ฉันก็อยากช่วยนะแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง
stun ฉันไม่ได้ขยับเลยอะใครมา stun ฉันวะ
ไอ้เนี่ยควีนเนเวีย
ใช่ใช่กินาเวียมัน ulti มัน stun รัวๆเลย
ตลกเกิน
เล่นเหรอกำลังไป โอ้แล้วก็โดนอันนี้ อืม แต่เกี้ยวมึงก็น่าเกลียดเกินอีดอก อีดอก เดี๋ยวถอยละไม่มี skill ละ โซโล่ได้โซโล่ได้ใช่ไหม กำลังไปเพื่อน มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ เนี่ยบวกอีกแล้ว
กูโดนอะไร
อืม ได้ป้อมนูนป่ะถ่าย
ไม่รู้ไม่ไอ้ได้
โอเค โอ้ยเฮียบนโอ้โอโน บนไม้ เฮ้ยไม่ตายโอ้โหเฮียก่อมึงหนาจังวะ ไอ้เฮีย โอ้ย
อืมรอด อุดวิด
เอ้ยก่อนเรียบว่ะสวย
โอ้มันผลักงี้เลยเหรอ เนี่ย มีป้อมแบบผลักได้ทีหนึ่ง
อ้าวบอมผักเหมือนบูเชคเกียร
ใช่ จริงป้อมมันผลักเคี้ยจริง
นั่นดิ
อันนี้เห็นด้วย
คือนึกว่ามันจะผลักแค่ชี้มันผลักคนด้วยอ่ะ
ถ้าไม่คือตอนแรกมันผลักแค่คีบไปแล้วมันปรับใหม่ผลักคนด้วย
ไข่วะเนี่ย กูโดนใครอีกแล้ว
โอ้ยเฮียโดนตัดโอ้โหเฮียน่าเกลียดชิบหายแม่ง หลอดเกิดโอเค ทำอะไรของมึง เขาไล่หลอดละเฮียไม่ทัน โอ้ยโอ้ยเฮียอีหมาป่า
ฉันรู้แล้วใครเป็นใคร
โอ้โห
แย่ อย่าอย่าอย่าออมสิน
อุ้ย เฮียหลอดก็มาโอ้ นี่ก่อนได้ปะขอตีหลอดก่อนโอ้ย โอ้ยเฮีย กลายเป็นเกมตามแล้วว่ะ
ป่าเขาแรงมากอ่ะ
ใช่ แล้วคือ skill ไอหมาป่าแม่ง stun แล้ว stun นานมากไอ้เหี้ย แล้ว stun ไม่พอคือแม่งตีรูอะแม่งตีสวนด้วยประเด็นอะ เดี๋ยวนี้ก็ทำอะไรได้เนี่ย
หลักสวยแค่นั้นเลย
ยอดเยี่ยม เดี๋ยวดำบนให้ ก็แต่เราเหลือเยอะถ้าฆ่าได้เราจบได้ก็น่าจะจบแล้วแหละ เหลือตัวเดียว
มีเข้า
กลางมีคีปปะ
ตายแล้ว
บนกำลังมา
แย่
บนได้บนได้
ไม่มีคีย์ป่ะเด็ก
คีปมาบน
ก็เกิดอ่ะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เขาเกิดแล้วเด็ก
จะได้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  เราเล่นได้สวย
โอเค
พลิกพลิกพลิก เฮียพลิกว่ะ ยอดเยี่ยม เอาเลยเอาเลยตีบ้าน <laughs> เอาเลยทำเลยทำ
โอ้ยเกือบแพ้
เฮียดีพลิกได้เฮียเอ้ยเกือบไป เกือบแล้ว
เย่ขึ้นแรงแล้ว
เย่ยอดเยี่ยม
ขึ้นเหมือนกัน
สวย
ฉากแอนิเมชันขึ้นแรงโอ้โหเท่ว่ะ
<laughs>
สุดๆอะ
ยอดเยี่ยม